แดนมันจอดรถ เจ้า เบิ่งเด้อ <laughs> จอดกวนตีนมากเลย รถแบบ รถมีเทรลเลอร์จริงๆ ก็ต้องวนไปก่อนจนกว่าจะหาเจอเนาะ บ่แม่นอยากจอดตรงใดก็จอดดู โอ้ คือไม่รู้จะด่ามันว่ายังไงดี มันจอดแบบเกินริมออกไปอีกนะ แบบแปลกๆ ฝรั่ง มันมีเทรลเลอร์รถมัน ไม่ใช่ขับรถรวย ขับรถหรู แล้วมาขับรถกวนตีนแบบนี้ก็ไม่โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เออ สภาพรถแบบ รถยี่ห้อดี คนหน้าตามีตังค์อะ เออ แต่ว่าแบบนิสัยแบบนี้ก็บ่โอเค จอดได้ไงอะ จอดแบบ เออ เฮากำลังจะออกพอดีแหละ แต่ว่าลาวมาจอดแบบว่า <laughs> มันไม่ใช่เนาะ คันอื่นเขาก็จอดปกติเนี่ย ของเรามาจอดแบบ จอดเกยแบบอยู่กลางถนนน่ะ แล้วก็คนก็ไม่อยู่นะ มันล็อกรถเห็นไหม เออ มันล็อกรถแล้วมันก็หนี แบบผีทางยางนั่น ด่าซะเถาะ